ระวังหายนะครับวันนี้สปริง มีสามตัว
ทำอะไรอ่ะ
อืม
ล้างคอนแทค
อืม มันเยอะจัง เย็นมือ
แล้วก็ได้ของแท้ ไอฉีดมาแล้วไม่ไม่เย็นเนี่ยไม่ใช่ละ
อืม อันนี้เอาผ้าเช็ดได้เนาะ
ได้ ไม่ทิ้งให้มันแห้ง
แต่มันก็แห้งเองอะเนาะ ยาล้างคอนแทคนะครับ ฉีดเข้าไป จระบีขาว อันนี้เวลาประกอบอย่างนี้นะครับ
ลืมรีวิว ไอ้นี่ด้วยนะปากกาคอนแทค
อืม ฮะ
ปักตะกร้าไปด้วย
อืม
เล็กเขาทอดไข่เจียวเล่นเนี่ย
เขา ผัดกะเพรา นี่นะสมาชิกชาว ปาเจโร่ สมาชิกชาวไททันนะเกียร์ออโต้
เดือนสี่
นี่
เรียนเป็นแอดมินกลุ่มมาเลย
ฮะ อืม
อ๋อ ประกอบก็
อืม กรอบแล้ว
แล้ว ได้มีจาระบีไปแล้ว
ได้แล้วเนี่ย
ต้องทดลองไหมชน
ฮะ
ต้องต้องทดลอง
ทดลองก็ต้องไปรื้อใต้ท้องรถอีกทำไว้ก็อะไรพอ
เดี๋ยว เอาไอ้นี่แหละ
เออเดี๋ยวใส่ท้ายรถไว้ เวลาฉุกเฉินมาเดี๋ยวจะไปมาเลเซียไง
โห ลงใต้นะ
เออลงใต้ไปมาเลวเดี๋ยวไปชายแดนสิงคโปร์
ช่วงประมาณวันไหน
จะใกล้ๆสิ้นปีนี่แหละเดี๋ยว
ไอ หัวเชื้อที่ผสมถังมันใช้ได้จริงไหมพี่ยศ
ได้
เห็นเห็นเขาว่ากันเติมถังหนึ่งใส่สักขวดหนึ่งเงี้ย
เออพี่ชนก็ใช้
นี่พี่เคยใช้ใช่ไหม
ใช้รถหลวงก็ใช้บางที
ผมเห็น เห็นของพีทีของนี่มันมาขายขวดละสามสิบบาทสามขวดร้อยเอง
เออ ก็ เออกระป๋องหนึ่งสามสิบบาทยี่สิบเจ็ดบาทเชลเมื่อก่อนเชลยี่สิบเจ็ดบาทเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วมัน อืมตัดไปนะครับ บีใส่สักหน่อย อืม เทสนะครับ อืม เด้ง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  นี่หน้าคอนแทคมันสัมผัสกัน ใส่กลับไปเลย ใส่กระบีสักหน่อยก็ได้ โอเคครับ นี้ จะตะบีนทาซีนได้ไหม
อืม
สองสองสาม
หืม ได้ไหมหรือไม่ต้องทา
ไม่แทน
ไม่ต้องทาหรอกเพราะว่ามันกันอยู่แล้วนะ
ก็ต้องเอาตัวสองเดือนแล้วเจนมารวมกัน
อืม อืม
เจนได้ใช่ไหม
เนี่ยไอ้นะ
ประกอบ
ถ้าเจนได้เจนเลย
สองสองสามข้อเจ็ด
มันมี mark วะต้อง
แล้วก็เจนเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องตั้งไว้เคลียร์ไหนวะ
ถ้ามันเต็มเนี่ยมันเต็มอย่างนี้เห็นไหมล่ะ
ก็ให้มันอยู่ตรงกลางไง ตรงกลางคือเกียร์ว่างไง
เต็มทุกช่อง เจนเลย
แต่มันจะไม่ตรงกับของเขานะ
ไม่เป็นไร
เราประกอบก็
จดไว้ด้วยนะ
ประกอบในตำแหน่งเกียร์ว่างเนาะอยู่ตรงกลาง
ดึง ต้องต้อง ต้องต้องตำแหน่งเกียร์ว่าง
อืม
พี่กบ
มันจะได้จำง่าย
รับสาม ที่เป็นรายเดือนอะเราเจนไปเลยเนาะ มีปุ่มมีปุ่มไม่เจนก็เจนเลย
เซ็นไปเลยเออเซ็น เซ็นแล้วค่อยแล้วค่อยมาแก้ในในใน
ในของเขา
เออของเขาอะ เราเซ็นไปก่อนเลย
อ๋อมันถึงแก้ให้เขาด้วยใช่ไหมพี่
อืมแก้ให้เขาไปเลย
อืม
ว่าแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ
ใช่
อืม
มันจะมีพอเราเซ็นปุ๊บมันก็จะได้มาสิบสองเดือนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอามาใส่แก้ให้เขาหน่อย
เนี่ยนะอย่างงบดำเนินงาน ตุลาสามแสนเจ็ดเท่าไหร่ก็มาเขียนให้เขาใช่ไหม
อืม ใช่
เราต้องย่อยไปว่าค่าตอบแทนใช้สอยอะไรไหมที่ต้องเขียนให้เขา
เฮ้ยผิด ขอโทษที <laughs> โทษทีโทษทีใส่ผิดข้าง เมื่อกี้ทำไมไม่ล็อกวะ
หน้าย่อยมันจะไปอยู่ในสคส ตอนนี้มันยังไม่ต้องย่อย เอ้ยมันจะไปอยู่ในสคปสคสไม่มีย่อย
แค่ว่าแต่ละเดือนเท่าไหร่เฉย
อืม ภาพรวม
พอเราใส่ผิดข้างแล้วมันจะไม่ล็อกไม่ต้องกลัว ว่าจะใส่ผิดใส่ถูกนี่ อันนี้ แฟนคลับมิตซูบิชิเกียร์ออโต้มีทุกทุกคันนะไอ้สวิตช์ตัวนี้แต่หน้าตาจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
สวิตช์สวิตช์เกียร์นะ
อืม สวิตช์บอกตำแหน่งเกียร์ชื่อมันนะ ไอตัวนี้ปัญหามันคืออะไรนะ เข้าเกียร์แล้วไฟ ไฟดีกระพริบ ดีกระพริบปั้ง เป็น N แล้วก็ตัวเลขหายไปเลยบนจอก็ก็ก็ส่วนมากตัวเลขจะหายไปเลยจากเกียร์ดีเข้าเกียร์ดีแล้วตัวเลขกระพริบกระพริบแล้วหายไปเลยจากจอเลย เป็น
จอดับอ่ะ
จอไม่ดับจอเป็นจอว่างขาวไปเลยไม่มีตัวหนังสืออะ ไม่มีตัว N ไม่มีตัว D อ่ะนี่แหละ
อันนี้เหมือนแปลนสัมผัสปุ๊บพอครบปุ๊บมันก็สะกิดไฟสะกิดเกียร์
ใช่
บอกเกียร์ว่า
ใช่
อันนี้เข้าเกียร์นี้นะอย่างเงี้ย
นี่แหละ ตัวอ่านี่แหละตัวนี้นะครับก็ ถอดมา ใช้ น้ำยา Contact Cleaner นะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จระบีขาว จระบีขาวหล่อลื่นที่ขายในโซเชียลนี่แหละ ก็อันนี้ก็รัดไว้เหมือนเดิมนะครับ
เขาขาย